ขอหนึ่งร้านอร่อยในเกษตรค่ะ
ไก่ทอดนายรอครับ
ไก่ทอดนายรอครับ
ไก่ทอดบาร์ใหม่ครับ
ไก่ทอดในโรงอาหารบาร์ใหม่ค่ะ
เนื่องจากน้องๆนะคะ ตอบนายรอกันเยอะมาก แล้วเรารออะไรอะไปดิไปดิทุกคนค่ะร้านยังเปิดอยู่นะ ตอนนี้เรามาถึงบ่ายสามแล้วยังได้กินดีใจมากไปเดี๋ยวเข้าไปสั่งเลย วันนี้มาลอง แต่ว่ามหาลัยร่มรื่นมากชอบมากเลยค่ะ ได้มาแล้วค่ะ อันนี้สั่งมา สองชิ้นนะ เป็นแบบสะโพกไก่ทอด จะบอกว่าตามพี่กันมาด้วยแหละ จริงๆ คลิปพี่กันอ่ะเขาก็แนะนำร้านนี้เหมือนกัน อีกหนึ่งทีเด็ดนะคะ เขาจะเป็นเหมือนแบบแป้งกรอบๆแบบนี้ทุกคน แล้วแบบตักได้ไม่อั้นเลย เนี่ยค่ะ เราก็แบบโรยไปเลยค่ะ ใครชอบแบบกรอบๆ โรยไปจ้าโรยนี่สุดๆ นี่อ่ะให้ดู อืมคือเนื้อไก่เขาเนี่ยแบบนุ่มเลยทุกคน แล้วก็มีความแบบรสกลมกล่อมหอมเครื่องเทศอยู่นะ แต่ว่าตัวไก่อะเนื่องจากที่เขาทอดไว้ค่อนข้างนานแล้ว มันก็เลยอาจจะแบบไม่ได้ร้อน แต่ว่ามันก็ยังกรอบอยู่เดี๋ยวจะลองกินตรงกากไก่นะคะตักไม่อั้น อืมกรอบสะท้านใจค่ะทุกคน กากไก่ดีมาก ตัวแป้งเนี่ยเขาจะปรุงแบบรสออกเค็มนำก็ถือว่าเป็นรสที่กินได้เรื่อยๆไม่เบื่อนะ ดีดีงามระหว่างทางนะคะ หิวน้ำเราไปเจอแบบร้านน้ำใบเตยทุกคนชื่อว่าร้านเตยแก้ว แก้วมีห้าบาทตอนแรกนึกว่าฟังผิดอ่ะแบบนึกว่าสิบห้าแต่แบบห้าบาทอ่ะโอ้โห อืมเราชื่นใจด้วยอิจฉาเด็กมอนี้จริงๆ ร้านไก่ทอดนายรอบาร์ใหม่นะคะ บาร์ใหม่ก็คือโรงอาหารของน้องๆเกษตรศาสตร์นะ จะเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ปิดวันอาทิตย์วันเดียวตั้งแต่หกโมงเช้าเลย ยาวๆไปจนกว่าของจะหมด ล่าสุดหมดแล้วเรียบร้อย ประมาณสี่โมงเย็นหมดแล้ว ไหนใครเป็น เอฟ ซี ไก่ทอดนายรอ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะทุกคน